สวัสดีครับ วันนี้พามาดูที่ดินนะครับ ขนาด หนึ่งไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบสี่ ตารางวานะครับ แปลงนี้อยู่ที่อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ที่ดินเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลเถินบุรี ตัวที่ดินติดลำห้วยแล้วก็วิวภูเขา ภูเขาทางนู้นนะครับ นี่เป็นลำห้วย ภาพที่ถ่ายเนี่ยถ่ายตอนเดือน กุมภาพันธ์นะครับ ช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์แล้ว น้ำก็ยังดีอยู่เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะไปให้ดู บริเวณที่ น้ำไหล น้ำไหลลงไปนะครับ ตรงนี้ ก็ให้เห็นพื้นที่โดยรอบนะครับ ก็ ตัวที่ดินก็อยู่ในหลุม ที่เห็นเมื่อกี้นะฮะที่เป็นเป็นบริเวณนาเมื่อกี้แหละ อันนี้ซูมไม่เห็นหน่อยนะครับ ชอบดอกจาน เห็นดอกจานก็เลย ลองอยากจะลองซูมดูนะครับ ก็ มองไปทางนู้นนะครับ ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ก็จะมองเห็นตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ จะเห็นภูเขาอยู่ อันนี้ก็ ตัวที่ดินก็ติดถนนเส้นนี้เลยนะครับ แล้วก็ รถยนต์เข้าถึงนะครับ ก็ เอารถเล็กไป เข้าถึงนะครับ ตรงนี้ก็ลำห้วยนะครับ ก็ ขนาบข้างๆกับที่ดินเลยนะครับ ติดลำห้วยยาวๆนะครับ อันนี้มาส่องดูน้ำในลำห้วย น้ำยังไหลอยู่เลยสิ้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วน้ำค่อนข้างจะดีนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ด้านบนเนี่ยห่างจากตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมีฝาย น้ำล้นหรือว่าฝายยกระดับน้ำอยู่นะครับ ก็เลยทำให้สามารถเก็บน้ำได้ดีนะครับ น้ำก็ไหลมาจากภูเขานะครับ ที่เป็น เขตแดนระหว่าง อำเภอเถินลำปางกับจังหวัดลำพูนนะครับ แถวนี้เป็นเมืองโบราณเนาะ อันนี้ก็ บรรยากาศคร่าวๆนะครับ ก็ตัวที่ดินนี้ก็ติดกับลำห้วยนี้เลย อันนี้แปลงที่ดินนะครับ ตัวที่ดินนี่อยู่ห่างจากบ้านแท่นดอกไม้นี่ประมาณหกร้อยเมตร บ้านน้ำโท่งประมาณหนึ่งกิโลเมตร บ้านป่าตาลประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร แล้วก็อยู่ห่างจากสำนักงานที่ดินอำเภอเถินประมาณเจ็ดกิโลเมตร แล้วก็ ห่างจาก ถนนหมายเลขหนึ่งนะครับ หรือว่าพหลโยธินประมาณแปดกิโลเมตรนะครับ อันนี้ผมเดินมาให้ดูหน่อยนึง ตัวที่ดินเนี่ยมีไฟฟ้ามาถึงด้วย แต่ไฟฟ้านี่น่าจะเป็นไฟฟ้าของ ชาวบ้านทำกันเองนะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้าที่ ลากมาถึงจุดนี้โดย การไฟฟ้านะครับ แต่ว่าก็เขาก็ปักเสาปักอะไรมาถึงแล้วล่ะนะครับ ก็เจรจาขอใช้ด้วยกันก็น่าจะได้นะครับ แล้วก็ที่ดินก็ยังมี คลองชลประทานคอนกรีตนะครับ ขนาบอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวคลองชลประทานนี่ก็ ต่อมาจาก ฝายน้ำล้นที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับทางด้านเหนือของที่ดินไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรจะมีฝายน้ำล้นอยู่นะครับ ก็แปลงนี้ขายไม่แพงนะครับยังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ให้ไว้แล้วนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ